ตอนที่ 26 เปิดเผยตัว หลังจากสั่งงานไปไม่ถึง3วันบ่าวหนุ่มคู่ใจก็เข้ามารายงานข่าวที่ไปสืบมาด้วยท่าทางรีบร้อน หูหยินใหญ่เคยเข้าพิธีหมิงฮุน คือแต่งงานผี กับวิญญาณมังกรขาว ลือกันว่าเป็นวิญญาณของอดีตฮ่องเต้ ข้อมูลที่จางเหวยได้รับยืนยันว่าความฝันของเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และที่หลินอีพูดถึงเรื่องกลับชาติมาเกิดเขาก็ไม่ได้เอ่ยออกมาพร่ำเพรื่อ หลินอีรู้ว่าเขาเคยเป็นอดีตแม่ทัพใหญ่ สิ่งที่จางเหวยไม่เข้าใจคือทำไมเขาถึงฝันเห็นไปหลงกับอดีตแม่ทัพ ทั้งความฝันยังเหมือนจริงราวกับเป็นความทรงจำของตัวเอง อีกเรื่องหนึ่งคือ ตอนนี้มีทหารทรงหนูเดินถือรูปตามหาตัวฮูหยินใหญ่ที่ท่าน้ำเกือบทุกวัน บ่าวหนุ่มกำลังจะเล่าต่อ หากดูเหมือนเสนาบดีจางก็ได้ข่าวนี้เช่นเดียวกันจึงให้พ่อบ้านมาตามตัวลูกชายเข้าไปพบตัวด่วน และก็เป็นจริงอย่างที่จางเหวยคาดไว้ บิดาเรียกเขาเพื่อไปถกเรื่องนี้เช่นกัน มาพอดี ปิดประตู เสนาบดีจางโบกมือไล่พ่อบ้านออกไปจากห้องโถง ลินอีกับหลิวเปาถูกเรียกตัวมานั่งรอจางเหวยอยู่ก่อนแล้ว จางเหวยจึงเดินไปนั่งเก้าอี้ข้างๆลินอีด้วยสีหน้าเป็นการเป็นงานเพราะรู้ว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องดี ทหารทรงหนูเพิ่งก่อรัฐประหารร่วมกับฉินอ๋อง เขาไม่รู้เรื่องราวทางการเมืองของบิดามากนักแต่ก็เดาออกว่ามีขุนนางหลายคนไม่พอใจทว่าต่อต้านไม่ได้เพราะพวกทหารทรงหนูยังไม่ออกจากเมือง ทันทีที่ประตูห้องถูกปิดลง เสนาบดีจางก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้ที่อยู่กลางห้องแล้วเดินตรงเข้ามาทางหลินอีกับหลิวเปาด้วยท่าทางรีบร้อนแทบจะไม่สนใจลูกชายที่เพิ่งเข้ามาซะด้วยซ้ำถวายบังคมองค์ชายหลิวเปาพะยะค่ะ กระหม่อมขอพระราชทานอภัยโทษที่จำพระองค์ไม่ได้ กระหม่อมมีตาหามีแววไม่ ท่านเจ้าของจวนคุกเข่าทำความเคารพเด็กน้อยที่นั่งอยู่บนตักของหลินอีจนหลินอีรีบจับแขนของเสนาบดีจางให้ลุกขึ้นยืนแทบไม่ทัน ท่านพ่อ ท่านทำอะไรขอรับ หลินอีต้องแสร้งทำเป็นไม่เข้าใจ เขาไม่รู้ว่านี่เป็นบททดสอบของเสนาบดีจางหรือไม่ พวกเขาถูกหักหลังมาหลายครั้งไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีก ไม่ต้องปิดแล้วกระหม่อมรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้ว พวกทหารทรงหนูนำรูปของพวกท่านไปประกาศหาตัวนักโทษกบฏ ทำให้กระหม่อมเข้าใจในทันทีว่าทำไมพวกท่านถึงหลบมาอยู่ที่นี่ ตอนหลินอีเลือกที่จะแต่งงานเป็นฮูหยินเข้าตระกูลจางแทนที่จะรับเงินรางวัลเสนาบดีจางก็ว่าแปลกเพราะหลินอีกับจางเหวยไม่เคยรู้จักกันมาก่อน มาบัดนี้เขาเพิ่งเข้าใจ หลินอีต้องการหาโอกาสเข้ามาหลบภัยในจวนของเขาเพื่อปกป้องพระราชทายาทที่อายุยังน้อย บุญคุณของหลินอีไม่เพียงแต่เป็นผู้ช่วยชีวิตบุตรชายคนเดียวของเขาแต่บัดนี้ยังเป็นผู้มีบุญคุณกับราชสำนักฮั่นอีกด้วย เขาไม่รู้สึกรังเกียจที่จะคุกเข่าคำนับหลินอีไปพร้อมๆกับเชื้อพระวงศ์เลยแม้แต่น้อย อย่าทำเช่นนี้เลย ที่นี่มีเพียงเปาเปาที่เป็นหลานชายของท่านเท่านั้น หลินอีรีบร้องห้าม ท่านปู่ยืนขึ้นเถอะ หลิวเปาพยักหน้าเห็นด้วยกับคำพูดของหลินอี เกิดอะไรขึ้นกันแน่ จางเหวยมองปฏิกิริยาของบิดาด้วยสีหน้าประหลาดใจอย่างยิ่ง ไม่รู้ว่าใครคือองค์ชายหลิวเปาที่บิดาพูดถึงเพราะไม่เคยสนใจเรื่องเจ้านายในรั้วในวังมาก่อน เจ้ารู้เรื่องที่มีทหารทรงหนูตามหาตัวคุณชายหลินอีกับองค์ชายน้อยแล้วใช่หรือไม่ เสนาบดีจางเอ่ยถามลูกชาย ตอนนี้บ่าวในจวนเริ่มลือกันหนาหู ลูกชายอยู่บ้านทุกวันก็น่าจะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว ขอรับท่านพ่อ จางเหวยมองดูปฏิกิริยาของหลินอีด้วยความกังวลเพราะเกรงอยู่ว่าพวกทหารทรงหนูจะบุกเข้ามาทำร้ายฮูหยินของเขา เปาเปาแท้จริงแล้วมิได้เป็นเพียงแค่ลูกเลี้ยงของฮูหยินใหญ่ แต่คือองค์ชายหลิวเปาโอรสของอดีตองค์รัชทายาทอีกด้วย เสนาบดีจางบอกลูกชายด้วยน้ำเสียงปิติ ทว่าหลินอีกลับแสดงสีหน้ากังวลขึ้นมาแทน บัดนี้ทุกคนในจวนตระกูลจางรู้แล้วว่าพวกเขาติดคดีกบฏอยู่ เช่นนั้นเห็นทีเขาต้องเอ่ยลาทุกคนในจวนซะตั้งแต่เพลานี้ ในเมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว เพื่อความปลอดภัยของคนตระกูลจาง ลูกขออนุญาตท่านพ่อให้ท่านพี่จางร่างหนังสือหย่าก่อนที่พวกทรงหนูจะบุกมาที่นี่ด้วยขอรับ คำพูดของหลินอีทำเอาจางเหวยอ้าปากค้าง อย่า อะไรอ่ะทำไมต้องหย่า จางเหวยรีบประท้วง มีที่ไหนที่ให้ฮูหยินมาหย่าสามีรู้ถึงไหนอายไปถึงนั่นอย่างไรเขาก็ไม่ยอม หลินอีถอนใจก่อนจะหันไปตอบสามีราวกับเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่าง ทั้งๆที่เขาแน่ใจว่าเขารู้เรื่องหลายอย่าง อย่างน้อยก็รู้ว่าหลินอีเป็นใครจากรายงานที่บ่าวหนุ่มเล่าให้ฟัง เอาล่ะเอาล่ะ ค่อยๆคิดกันจะดีกว่า อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องหย่าร้างเลย เจ้าแต่งเข้ามาเป็นคนของตระกูลจาง เจ้าก็คือคนของตระกูลจาง ก็ให้มันรู้ไปสิว่าใครจะกล้าเข้ามาอาละวาดถึงที่นี่ เสนาบดีจางยกมือห้ามคนทั้งคู่ แต่ ลินอีอ้าปากทำท่าจะคัดค้าน เสนาบดีจางจึงต้องรีบเอ่ยเรื่องสำคัญที่เรียกทุกคนมาคุยกันในวันนี้ขึ้นมาก่อน ตอนนี้มีเสนาบดีหลายท่านกำลังตามหาตัวองค์ชายหลิวเปาอยู่ ไม่มีใครเห็นด้วยกับการแต่งตั้งฉินอ๋องเป็นฮ่องเต้ ทั้งพระองค์ยังชักศึกเข้าบ้าน ว่าจ้างพวกทหารทรงหนูมาทำรัฐประหารถึงเมืองหลวง ในเมื่อตอนนี้รู้แล้วว่าองค์ชายหลิวเปายังมีพระชนชีพอยู่ พวกกระหม่อมก็จะสามารถรวบรวมกำลังทหารเพื่อต่อต้านศึกภายใน และสถาปนาองค์ชายหลิวเปาขึ้นครองราชย์แทนอดีตฮ่องเต้ได้พะยะค่ะ เสนาบดีจางอธิบายด้วยแววตามีความหวัง ฟังแล้วหลินอีรู้สึกเบาใจมากขึ้นในทันที เพราะอย่างน้อยตอนนี้ก็รับรู้แล้วว่าพ่อตาอยู่ฝ่ายเดียวกับเขา เอาเป็นว่า พวกท่านพักอยู่ที่นี่ก่อน ไม่ต้องห่วงเรื่องพวกทหารทรงหนู พวกมันไม่กล้าบุกเข้ามาที่จวนนี้อย่างแน่นอน ที่นี่จะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับซ่อนตัวองค์ชายน้อย เรื่องหลังจากนี้ปล่อยให้พ่อจัดการเอง ขอเพียงอย่างเดียว คือช่วงนี้อย่าออกไปไหน ถ้าต้องการอะไรก็สั่งให้บ่าวไพร่ไปซื้อหาเอา ขอรับท่านพ่อ ลินอีรีบคุกเข่าก้มคำนับพ่อตา เสนาบดีจางพยักหน้าแล้วโบกมือให้เขายืนขึ้น เจ้าเองก็เหมือนกัน เลิกทำตัวเสเพลอยู่บ้านดูแลฮูหยินใหญ่ของเจ้าให้ดี ไม่เช่นนั้นข้าจะตัดเบี้ยเลี้ยงเจ้า จะได้ไม่ต้องออกไปสำมะเลเทเมาที่ไหนได้อีก ท่านเสนาบดีจางหันไปบ่นลูกชาย แต่คราวนี้นอกจากจางเหวยจะไม่โมโหบิดาอย่างเคยแล้ว ยังยิ้มแก้มปริตอนบิดาบอกให้อยู่บ้านดูแลฮูหยินอีกด้วย ขอรับท่านพ่อ ขอรับรองว่าจะดูแลฮูหยินใหญ่เป็นอย่างดี จางเหวยยกมือขึ้นคำนับ พร้อมส่งยิ้มหวานไปทางฮูหยินที่เขาตั้งใจจะดูแลเป็นพิเศษ เอาให้ไม่คลาดสายตาไปไหนเลย